สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ชาแนล เราจะมาคลุกเคล้าโอ้ โอ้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  พี่น้องพี่น้อง ไม่มีสูตรที่ตายตัว สูตรใส่หยังก็ใส่พี่น้อง ใส่หยังก็ใส่ ทำปลาร้าแล้วก็คิดถึงท่านแม่เหลือเกิน โอ้ยท่านแม่ทำปลาร้าอร่อยพี่น้อง คนหมดบ้านซื้อกินน้ำแม่ โอ้ยท่านแม่ยังอยู่เนี่ย หาบไปให้นางแล้วเนี่ย ทำได้หลายๆถัง แล้วก็ขนไปให้นางทำที่สกลนคร นางก็จะทยอยขายไปเรื่อย ตักขายไปเรื่อย สูตรปลาแดกยายแต๋แซ่บแซ่บเขาว่า <laughs> อะไรเจ้าคะ ครับผม อยู่ตรงไหนวะ จะบอมเดินมาเอาถ้วยหรือเอาอะไรกับแม่หมิวให้ยายหน่อยเร็ว เอามาตักน้ำเลยเร็ว ยายลุกยากลำบาก เร็วแล้วคนเก่งเร็ว เอาถ้วยเอาขันมาให้ยายหน่อยเร็ว โอ้ย หาถั่วมึง เหม็นเพิ่นวะ หลานข่อยมันเหม็นพี่น้อง เอามาให้แม่ดูหมิว อันอีแม่ก็บ่ ใส่ลูก ลูกบ่มาอีแม่ก็บ่มาบ่ โอ้ย เข้าปลาแดกพ่อแม่พี่น้อง
กินเลยมาเย็น
โอ้ปลาแดกอันเก่าหมักไว้
โอ้
หมักไว้แล้วก็จะออกมาเข้าส่วนตัว
เข้าแล้วก็สิส่งแล้วบอกบ้านเนี่ย
โอ้ก็เฮ็ดไว้ซั่นล่ะผู้ใดซื้อก็ขาย
ขายทั้งเฟซ
ทั้งเฟซทั้งไลน์ขายเบิด
โอ้โห
อย่าบอกเด้อว่ามา งานที่
เขาบอกไปกินเสียน้ำกันนะ
โอ้ย มือ
วันที่หาตรงเช้า
โอ้ยวันที่หาคือรายงานเถอะบัดนี้
แต่จักละ
โอ้ยเธอสิไปกินงานใด
มา ถึงหลายเที่ยวไม่เห็นเจอเจ๊สักทีไปไหนได้กะวะ
เอาบ่เจอข่อยก็เจอลูกเจอเต้ากับเว้าได้ตัว
มีใครน่ะเอ๊ะเขาไปได้กันหมดแล้ววะ
ถ้าเฮือนเปิดก็มีคนอยู่ตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะนั่นฉันไปบอกเขา
โอเคซิกาเลต
หอมดีเลยเนี่ย
หอมบ่
หอมว่ะ
อันเขาบอกสูตรมากก็เลยลองมาเฮ็ด
เออร้องเลยเขาบอกว่า
อัน หมักปลาไว้เค็มๆเค็ม
อืม
แล้วก็เอามาล้างโอ้ยพอสิแม่มึงมา โตโตพี่น้องโต ใส่ห้ามหลายก็หอม เพิ่นว่า มาดูกันว่าสูตรนี้ จะอร่อยไหม หอมพี่น้อง หอมหอมหอม โอ้ ยุงก็มาบัดนี้ เอาละ พี่น้อง สิได้คนบ่ละหม้อต่อไป พี่น้องคือยุงมาหลายแท้ ยุงครับทำกลางวันก็ยุง โอ้ทำตอนเย็นก็ยุงสิครับ เอาช้อนซ้อนซ้อนกัน กระปุกนี้จะเป็นของใคร เต็มแล้วครับพี่น้อง ครบ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินปลาร้าก็สั่งเด้อจ้าเด้อ ทักมาในช่องทางของเฟซบุ๊กก็ได้ เจ๊อ้อยอรไทยนะคะ สงสัยมื้อนี้สิได้เข้าได้แค่สองกระปุกพี่น้อง ยุงมาแล้ว ยุงหลายๆ บ้านอันนี้ ยุงห่างก็แมงเม่า โอเค เราก็สิปิดฝาถังไว้นะเพื่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ 0992380111 คือเบอร์ไลน์นะคะ สวัสดีจ้ะ